คนข้ามเพศเนี่ยนะครับในวงการแพทย์เองเนี่ยเรายอมรับท่านว่าท่านไม่ได้ผิดปกติ
เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการดูแลเหมือนกับคนทั่วไป และสังคมเนี่ยจะไม่ค่อยยอมรับ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น พอเดินมาถึงเข้าคลินิกนรีเวชต้องการมารับฮอร์โมนเพศหญิง พอขานชื่อว่านายเท่านั้นแหละครับ ทุกคนก็หันมามอง แล้วก็ทำท่าตกใจทำไมถึงมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ปัจจุบันนี้ผมคิดว่าสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นสังคมเปิดกว้าง ควรจะไม่แบ่งแยก เพราะนั้นเลยเป็นที่มาของคลินิกสุขภาพเพศโรงพยาบาลจุฬาเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีคนกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้ามเพศ หรือว่า แอล จี บี ที คิว เยอะมากนะครับ แทบจะสูงที่สุดในเอเชียอยู่แล้ว
คนข้ามเพศที่มาปรึกษาที่เราก็จะมีทุกรูปแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมาปรึกษาเรื่องของการเริ่มใช้ฮอร์โมนครับ หรือว่าใช้ฮอร์โมนมาจากที่อื่นแล้ว ใช้ฮอร์โมนมาเองแล้ว แล้วก็มารับการเจาะเลือดเพื่อดูว่าการใช้ฮอร์โมนของเขามีปัญหามีข้อแทรกซ้อนหรือเปล่าครับ แล้วก็มาปรึกษาเรื่องของการผ่าตัดครับ
การให้การรักษาดูแลเขาเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องไปสุดทางทุกคน นะครับสุดทางที่ผมพูดถึงหมายถึงเรื่องของการผ่าตัดบางคนก็จบที่แค่ฮอร์โมนบางคนเขาบอกว่าฮอร์โมนใช้ไม่ได้เขาใช้ชีวิตข้ามเพศในแง่ของสังคมเนี่ยเขา happy แล้วเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยอาจจะเหมาะกับการรักษาที่ไม่เท่ากันเพราะว่าคนข้ามเพศหนึ่งคนเนี่ยนะครับต้องการการดูแลจากคุณหมอจิตเวช คุณหมอที่ให้ฮอร์โมนนะครับคุณหมอศัลยกรรมตกแต่งนะครับรวมถึงคุณหมออายุรกรรมนะครับที่คนไข้อาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างซึ่งต้องปรึกษาเพราะฉะนั้นจุดแข็งของเราก็คือการที่เราสามารถรวมนะครับอาจารย์แพทย์แพทย์ประจำบ้านต่อยอดที่ทำงานในสาขาที่ต่างกันเลยนะครับมารวมกันที่จุดจุดเดียวนะครับแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถเข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้นนี่คือข้อดีของเราครับ
ผมต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่เปิดโอกาสให้อาจารย์แพทย์นะครับรวมทั้งบุคลากรเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยได้มีโอกาสเปิดคลินิกสุขภาพเพศ ซึ่งตั้งแต่เราเปิดบริการมาประมาณเกือบสี่ปี คนไข้ทวีคูณจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นการบอกกันปากต่อปาก รวมทั้งเรามี Facebook คลินิกสุขภาพเพศ ให้คนที่มีปัญหาจะสอบถาม เราตอบทุกคำถามโดยอาจารย์แพทย์นะครับ
ตอนนี้ก็ดูแลเพจ Facebook ของคลินิกสุขภาพเพศโรงพยาบาลจุฬาครับ เป็นแอดมินที่คอยดูแลเรื่องของคอนเทนต์แล้วก็การถามตอบข้อสงสัยต่างๆของคนข้ามเพศครับ คอนเทนต์ข้างในก็จะเกี่ยวข้องกับการให้ความรู้ว่าการข้ามเพศที่ถูกต้องเหมาะสมและปลอดภัยเนี่ยทำอย่างไรบ้าง ความรู้ที่เราให้ไปอะครับมีคนนำไปขยายความต่อนำไปบอกต่อ แล้วก็ผู้ที่มาปรึกษาเราเนี่ยก็มีข้อมูลเบื้องต้นมาอย่างดีมากขึ้นครับ เช่น คนข้ามเพศที่มาปรึกษาเราจะมีความรู้อย่างดีมาแล้วว่าควรใช้ฮอร์โมนแบบไหนแบบไหนที่ไม่เหมาะสมไม่โอเค เขาก็จะมา เอาความรู้นั้นนะครับมาถามมาต่อยอดกับเราอีกทีหนึ่ง
ผมคิดว่านอกจากการรักษาด้วยฮอร์โมนจากแพทย์เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนข้ามเพศคือครอบครัวแล้วก็สังคมเราพยายามผลักดันนะครับเรื่องของการข้ามเพศเนี่ยให้สังคมและก็ครอบครัวเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจนะครับว่าการรักษาโรคแบบนี้พฤติกรรมบำบัดไม่หาย เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนให้เขาไปตามเพศเพศกำเนิดของเขาแต่เราต้องเปลี่ยนภายนอกของเขานะครับกับจิตใจของเขาเนี่ยให้เป็นสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็เราจะผลักดันให้คุณหมอรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับสามารถมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มี mindset ที่ดีในเรื่องของการข้ามเพศในเมื่อเราตั้งต้นจะเป็นต้นแบบนะครับของคลินิกสุขภาพเพศแล้วเนี่ยนะครับนอกจากงาน service ก็คือเรื่องของ academic นะครับทั้งจัดประชุมและก็วิจัยเนี่ยควรจะมีการพัฒนาต่อเนื่องไปอย่างที่สุดครับ นอกจากบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้บริการไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลเนี่ยนะครับเรื่องของราคายานะครับผมมองว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะครับราคายาเราเนี่ยนะครับเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเอกชนคนที่รับบริการเนี่ยจะได้รับบริการกับอาจารย์หรือคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับเราผ่านการ train การประชุมการอบรมกันมาเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเรื่องของราคาก็ดีในเรื่องของความเชี่ยวชาญก็ดีในเรื่องของการเข้าถึงได้ง่ายก็ดีเนี่ยเป็นข้อดีของคลินิกสุขภาพเพศของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ
เรามีสโลแกนในการดูแลว่าเราจะดูแลอย่างครอบคลุมเข้าใจห่วงใยไม่แบ่งแยกก็หวังว่าทุกคนจะเข้ามารับบริการที่คลินิกสุขภาพเพศแล้วก็ได้รับสุขภาพที่ดีๆกลับไปอย่างปลอดภัยค่ะ
ผมคิดว่ามนุษย์เนี่ยเลือกได้เลือกที่จะเป็นนะครับแม้กระทั่งเพศเองก็สามารถที่เลือกที่จะเป็นเพศที่ตัวเองต้องการได้เพราะความคิดของมนุษย์เนี่ยมันหลากหลายเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถบังคับให้เขาอยู่ในเพศสภาพที่มีมาแต่กำเนิดได้แต่เราสามารถที่จะดูแลและทำให้เขาปลอดภัยในเพศที่เขาเลือกที่จะเป็นจะได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสำคัญที่สุดครับ